ฮัมซาห์ ชีราซดีใจที่จะได้ชกที่อเมริกา โดยล่าสุดนั้นฮัมซาห์ ชีราซ นักชกอังกฤษในวัย ยี่สิบห้า ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบเจ็ด ครั้ง เขาเสมอ หนึ่ง ครั้ง และยังไร้พ่าย ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่มีข่าวว่าเขาจะได้กลับมาขึ้นสังเวียนที่นิวยอร์กซิตี้ในสหรัฐอเมริกากับทางเอ็ดการ์ บาลังกาว่าถ้าข่าวลือเป็นจริง มันจะเป็นไฟที่ยอดเยี่ยมมาก ผมอยู่ในยุคของการชกมวย ที่นักมวยเก่งที่สุด และจะชกได้เก่งที่สุด มีนักมวยเพียงไม่กี่คนที่ทำตามที่เขาพูด ผมพูดหลังจากการชกครั้งล่าสุดว่า ผมอยากชกในไฟที่ใหญ่ ที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ แล้วมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซีราสกล่าว หลังมีข่าวลือว่าฮัมซาห์ ชีราซและทางเอสกาบาลังกา พวกเขาเองจะขึ้นชกในนิวยอร์กซิตี้ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวของซีราสในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาเคยฝึกซ้อมที่แคลิฟอร์เนียตอนใต้ ภายใต้การคุมทีมของฟูเนส แต่เขากลับชกในประเทศอังกฤษทั้งหมด ยกเว้น สอง ไฟที่ริยาดและอีกหนึ่งไฟที่โปแลนด์ ฮัมซาห์ ชีราซพูดถึงการเสมอกับทางคาร์ลอส อาดาเมสแชมป์โลกรุ่น ยู บี ซี ในรุ่นมิดเดิลเวทว่า ผมได้เรียนรู้กับไฟอาดาเมส ถ้าผมไม่ได้เรียนรู้ผมคงแย่แน่ มันง่ายแค่นั้นเอง ผมเชื่อมั่นในตัวเอง และระบุได้ว่าผมมีอะไรผิดพลาด ฮัมซาห์ ชีราซกล่าวกับเดอะโซน ขณะเข้าร่วมการแข่งขัน ระหว่างคริสยูแบงค์จูเนียร์กับทางคอนเนอร์เบนที่ลอนดอน โดยปัจจุบันฮัมซาห์ ชีราซเขากำลังจะเลื่อนพิกัดขึ้นมาท้าชิงแชมป์โลกในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์นั่นเอง